MEA ได้จัดประชุมชี้แจงโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินนะคะตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบริเวณถนนศรีนครินทร์ค่ะเพื่อที่จะลดผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุดในช่วงของการก่อสร้างแล้วก็รองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะคะอีกทั้งเสริมสร้างทัศนียภาพในพื้นที่ให้มีความสวยงามด้วยค่ะ นายสถิตพงศธรวิบูลย์ผู้ช่วยผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเป็นประธานงานประชุมชี้แจงโครงการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินตามแนวรถไฟฟ้าสายสีเหลืองถนนศรีนครินทร์โดยมีหน่วยงานภาคธุรกิจเอกชนที่อยู่อาศัยและหน่วยงานราชการในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังการชี้แจงรายละเอียดแผนการดำเนินงานรวมไปถึงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นในระหว่างการก่อสร้าง โดยล่าสุดนะคะ MEA ได้ดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่ถนนศรีนครินทร์ช่วงแยกลำสาลีถึงแยกถนนเทพารักษ์ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 5 นาฬิกาของทุกวันค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบต่อการจราจรระยะทางรวม 15.8 กิโลเมตร คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2570 จากนั้นจะรื้อถอนเสาแล้วก็สายไฟฟ้าในปี 2571 เป็นต้นไปซึ่งก็จะช่วยพัฒนาเสถียรภาพของระบบไฟฟ้าให้มีความมั่นคงปลอดภัยรองรับความต้องการใช้ไฟฟ้าที่มากขึ้นทั้งในปัจจุบันและอนาคตแล้วก็ช่วยเสริมสร้างทัศนียภาพของกรุงเทพมหานครและสมุทรปราการให้มีความสวยงามด้วยค่ะ
กระทบต่อพื้นที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเนื่องจากเป็นงานก่อสร้างขนาดใหญ่แล้วก็ใช้พื้นที่บนผิวจราจรอยู่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะทำให้เกิดผลกระทบทางด้านจราจรต่างๆนะครับแล้วก็ทำให้เราจำเป็นต้องดำเนินการในช่วงกลางคืนซึ่งก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มระยะเวลาการทำงานมากขึ้นด้วยนะครับเพราะนั้นเราก็พยายามจะหาทางควบคุมแล้วก็ลดผลกระทบให้น้อยที่สุดให้สามารถดำเนินการโครงการนี้ได้สำเร็จตามเวลาที่เราต้องการนะครับจึงเป็นที่มาของการประชุมชี้แจงในงานในครั้งนี้ครับว่าเรามีแนวทางในการอย่างไรเพื่อลดผลกระทบดังกล่าว
ปัจจุบัน MEA ดำเนินการเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าอากาศเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินสำเร็จไปแล้ว 62 กิโลเมตรค่ะโดยในปี 2566 นี้นะคะจะดำเนินการเปลี่ยนระบบและรื้อถอนเสาสายเพิ่มเติมในพื้นที่กรุงเทพและสมุทรปราการอีก 29.2 กิโลเมตรระยะทางสะสมรวม 91.2 กิโลเมตรและมีเป้าหมายที่จะเปลี่ยนระบบและรื้อถอนเสาสายตามเส้นทางที่ได้รับอนุมัติรวมทั้งหมด 313.5 กิโลเมตรภายในปี 2572 ค่ะ